สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ตอนนี้ก็คือฝนตก
ใช่
เรามาอยู่ที่
ทุ่งบัวตองค่ะ
ทุ่งบัวตองนะคะแต่ยังไม่มีดอกนะคะ เราก็จะเห็น วิวอะไรไม่รู้ตอนนี้คือหนาวมาก แล้วก็เปียกฝนหมดแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้ เราไปหลบร่มก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะคะ
แต่หมวกข้างหลังสวยมากเลย
วันนี้คือเราจะมากางเต็นท์นอนที่นี่นะคะ
ใช่ค่ะวันนี้จะใช้ชีวิตกับพี่มด1 คืน 1 วันค่ะ
ใช่ วันนี้เราจะนอนกอดกันแบบอุ่นๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะเดี๋ยว
ตื่นเต้นมากเลย
เราจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวไปหลบที่ร่มก่อนนะ
โอเคไปค่ะ
ฝนตกไป ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ คือฝนตกหนักมากแล้วก็ลมแรงมากค่ะ ก็เลยไม่สามารถกางเต็นท์ได้นะคะ ดูค่ะ น้องพีชเป็นไงบ้างบรรยากาศ
หนาวมากฝนตกแต่ว่าวิวดีมากเลยค่ะพี่มดที่นี่เสียดายที่ฝนตก
ใช่แล้วก็แบบ เนี่ยเสียใจมากอ่ะ
ใช่ค่ะโอ้แต่หมอกสวยมากเลยนะคะพี่มด
ใช่ค่ะลมแบบแรงมาก
คืนนี้จะต้องกอดพี่มดแน่นๆไม่งั้นหนาวแน่ๆดูจากลมก็รู้แล้วว่าหนาวมาก
หนาวอ่ะ ใช่ ใช่ค่ะ หนาวมาก
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะบอกว่า ตอนนี้คือเราเปียกฝนหมดแล้วนะคะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปกางเต็นท์ดีกว่าเนาะก่อนที่มันจะมืดเนาะ
ใช่ค่ะ ได้
เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผน
ค่ะไปแล้วไปแล้ว
ไปนะคะ
ตอนนี้เรามาถึงบ้านพักแล้วใช่ไหมคะพี่มดจะเป็นคนดังค่ะวันนี้
ดับไฟ
<laughs> จะดูซิว่าพี่มดจะดังไฟติดไหม
คือลมแรงมากอ่ะ ก็เลยต้องมาก่อไฟอย่างเงี้ย แล้วก็ฝนก็ตกอ่ะพี่
ใช่ค่ะ
ทำไงเดี๋ยววันนี้เราจะอดหรือว่า เราจะรอดไหม
ได้กินแน่นอน
ใช้ชีวิตกับน้องพีชหนึ่งคืนนะคะวันนี้
ใช่ค่ะเราไม่เคยใช้ชีวิตด้วยกันตอนกลางคืนเลยเนาะพี่มดเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็จะอดหรือว่าจะรอดก็อยู่ที่พี่มดแล้ว
ก็ว่านะ
<laughs> แต่ลมแรงมากจริงๆนะคะ ตอนนี้ก็กี่โมงแล้วคะพี่มด
ตอนนี้จะ6 โมงแล้ว6 โมงแล้ว
โอ้6 โมงแล้วใช่ค่ะ บรรยากาศก็หนาวมากๆเลย
หนาวมาก
พี่มดได้ไหมคะ
เนาะ หนาวอ่ะ
<laughs> ใช่ค่ะหนาวมาก เดี๋ยวเราก็จะนอนกันที่นี่เนาะคืนนี้
ใช่
ค่ะ จะได้ดูบรรยากาศตอนเช้าด้วยว่าเป็นยังไง
ใช่จะได้พาไปดูนะคะว่าทุ่งบัวตองตอนนี้บรรยากาศยามเช้าเป็นยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะถึงไม่มีดอกไม้นะคะ
ค่ะมันก็จะแบบทุ่งเขียวๆเนาะพี่มดเนาะ
ใช่
แต่คืออยากจะบอกว่าหนาวจริงๆ
หนาวมากอ่ะ โอ้
ได้ไหมคะพี่มด
วันนี้เราจะได้กินข้าวไหมเนี่ย
ได้น้องเชื่อใจพี่มด โอ้ตอนนี้พี่มดก่อไฟติดแล้วค่ะ
ไม่รู้จะติดไหมเนี่ย
ติดแน่นอนโอ้ได้แล้วค่ะพี่มด เราต้องใจเย็น
ใจเย็นๆฝนก็ตก
ๆใช่ค่ะคือหนาวมาก
ใช่
ๆเดี๋ยวเราก็จะช่วยกันกางเต็นท์ใช่ไหมคะพี่มด
ใช่ค่ะ
ค่ะ
กางข้างในนะเพราะว่าถ้ากางข้างนอกนี่คือนอนไม่ได้แน่นอน
คืนนี้ ใช่ ไม่ไหวแล้วฝนตก <laughs> คืนนี้จะได้นอนกอดพี่มดแล้ว
เนี่ย <laughs> หัวเราะดังไม่ได้
โอ้พี่มดก่อไฟแป๊บเดียวติดแล้วค่ะ
ขอให้มันติดจริงเด้อ
ได้แล้วแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะย่างหมูกินกัน
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศกลางคืนให้ทุกคนดูนะคะแล้วก็ตอนเช้าอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะคือเราก็จะมากางเต็นท์นอนกับน้องพิษนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่าคิดมากนะ <laughs> เรื่องของเรื่องก็คือแบบฝนตกหนักมากจะไปกางเต็นท์นอนที่ทุ่งบัวตองนะคะแต่ว่า
แต่ว่ามันเปียกเนาะ
มันทั้งเปียกทั้งเปลี่ยวนะคะ
ใช่ <laughs> เราเป็นผู้หญิงสองคนคงจะไม่ไหวนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็เลยต้องมากางเต็นท์ใน อุทยานนะ
พยานค่ะ
อันนี้อุทยานนะคะที่แม่อุ้มคอ
ไม่อุ้มคอใช่ค่ะพี่มด ต้องเสียบเนาะ
เดี๋ยวจะได้เสียบก่อนนะคะ
พี่มดเอาผ้าห่มมาแล้วใช่ไหมคะ
เอามาค่ะ
นี่จะห่มโอ้โหผ้าห่มกดพี่มด
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอเคค่ะ พี่มดเคยกางเต็นท์ไหมคะ
เคยอยู่นะ
อ๋อเคยใช่ไหม
สมัยเข้าค่ายลูกเสือ
<laughs> แสดงว่าเราเรียนเข้าค่ายลูกเสือมากันมาก่อนใช่ไหมคะ
<laughs> นานมาก ใช่ค่ะ
มันเหมือนกับการเอาตัวรอดเลยเนาะพี่มดเนาะ
ใช่
สมมติว่าเราติดป่ากันอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าสามารถแบบกางเต็นท์กันนอนกันได้
ใช่ที่จริงนี่ถ้าเป็นสมัยก่อนคงไม่มีเต็นท์ให้หรอกนะคะ
เออใช่ เราคงนอน
กลางป่าค่ะ
แต่ว่าดังไฟได้ก็ถือว่าเก่งแล้วค่ะพี่มด
ใช่ค่ะ
โอเค ได้ไหมคะ
มันหลุดไป
พี่มดมันดูหัก
มันหลุดค่ะเดี๋ยวแ
อ่าโอเค เดี๋ยวนะ โอเค
ลุยละลุยแล้ว
ต้องใจเย็นๆโอ้แต่ถ้าสมมติว่าเราไปกลางข้างบนนี้ได้บรรยากาศมากเลยเนาะพี่มดเนาะ
ใช่แล้วก็บรรยากาศมากไม่ได้นอนแน่นอน
ฝนไม่ตกนะคะ ใช่หนาวมาก
มันน่าจะหนาวมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแบบลมมันแรงอ่ะ
ใช่ค่ะ โอ้แบบว่าเต็นท์นี่แบบถ้าแบบ
น่ากลัวอะ
ใช่ค่ะพี่มดแค่เราไปถ่ายรูปยังหนาวเลยอ่ะ
ใช่
ค่ะ
แป๊บนึงนะ
ใช่ไหมคะ ได้แล้วหนึ่งข้างนะคะ
ข้างนะคะ ก็
ยังดีที่แบบมีไฟเนาะพี่มดเนาะ
ใช่มีไฟให้เราไม่ต้องแบบ
ค่ะ
เอาที่เตียง
อืม
เอานี้ไป
อุ้ย
ทุกคนได้ยินเสียงลมไหมคะ มาแบบแรงมาก
โอ้ดังมากเลยค่ะ
ข้างนอกนู่นนะ
เสียงลมดังมากเลยค่ะ
นี่นี่ปิดพี่อันนี้มันพี่
ได้ไหม
มันอัน
อ๋อมันหาเดี๋ยวนะโอเค
มันหลุด
เดี๋ยวสิวางนี่ก่อน โอ้แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่คือกางได้ใช่ไหมคะพี่มด
ใช่กันได้นะ
มานอนกางได้เนาะ
เพราะมันลมมันก็มีแต่มันหนาวมันไม่เหมือนฝนอ่ะ
ค่ะมันเป็นลมหนาวใช่ไหมคะแต่คือเมื่อกี้ที่ผ่านมาทางข้างทางนี่คือเห็นหมอกสวยมากเลยค่ะพี่มด
ใช่
ถ้าแบบว่าดอกมันบานมันจะบานช่วงไหนคะ
เดือนพฤศจิ
อืม
นี่น่าจะบานนะ
ค่ะ เดือนหน้าเดือนไหนนี่แหละ
เดือน
แป๊บเดียวเองเนาะพี่มดเนาะเดี๋ยวก็หนาวอะ
ใช่
เดือนหน้าก็เดือนตุลาแล้ว
ว้าว
ว้าวได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วค่ะพี่มด
โอ้
ได้ไหมคะ
ได้
ข้าวพี่มดได้ไหม
ได้แป๊บนึงนะ
ค่ะ
เย่
เฮ้ได้แล้วเต็นท์ของเราสองคน
นี่แล้วที่นอนของเรา พรำพรึ
ลืม ไม่ <laughs> มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยนะคะ
เดี๋ยวต้องเอาผ้าห่มเข้ามานะคะ
ค่ะนี่ค่ะ
โอ้แป๊บเดียวเองอะสองคนเรา
แผ่นนี้ครับ ใช่ อุ้ยได้อยู่
ได้ไหมพี่มดสองคน
อุ่นพอดี
เออใช่โอ้ยพอดีเลยพี่มด สองคนอะ
ได้ไหม ได้อยู่นะ
ได้ค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็คือ
เดี๋ยววันนี้เราจะนอนด้วยกัน
การเต้นเสร็จแล้วเราก็มีหน้าที่ไปย่างหมู
ค่ะ ใช่ค่ะจุดไฟเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะพี่มด
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะพี่มดเป็นคนดังนะคะวันนี้ในช่องพี่มด
ดังไฟนะคะ
โอเคเดี๋ยวเรากินข้าวอะไรกันเสร็จแล้วค่อยมานอนด้วยกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปย่างหมูดีกว่า
ค่ะ
ย่างหมู
เป็นไงบ้างคะพี่มดสุกหรือยังคะ
ไม่เลยแหละ
โอ้ วันนี้จะได้กินหมูไหม้ใช่ไหมคะ
ใช่ ก็ยังดีกว่าไม่ได้กิน
แต่คือ ใช่ค่ะอันนี้คือบรรยากาศตอนค่ำคืนใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้ไม่เห็นดาวเลยเพราะว่าฝนมันตกอะเนาะพี่มดเนาะ
มันตอนนี้ฝนตกอยู่นะ
ใช่ค่ะ อยากจะบอกว่าหนาวมากเลยค่ะพี่มด
ตอนนี้ย่างหมูก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคน
ได้ค่ะ
ดูอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้เช้าดีกว่าเนาะเพราะว่ามันมืดแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราทำอะไรไม่ค่อยสะดวกค่ะ
อืม พี่มดนี่เป็นคนดังจริงๆเลยอะไฟแรงมากเลยค่ะ
จำไป
<laughs> โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูบรรยากาศตอนเช้า
ของ
ที่ทุ่งบัวตองด้วยใช่ไหมคะ
ใบตองใบอะไรนะ
เอาไป <laughs> ไม่ใช่บัวตองแล้วใบตอง
ทุ่งใบ
ทุ่งใบตองอ๋อทุ่งใบดอกบัวตองเพราะมันเป็นสีเขียว
ดอกบัวตอง ใช่ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
มันก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ
หากว่าคุณไม่รู้จะไปไหน มากับฉันเดี๋ยวฉันจะพาไป พาไปดูโลกที่กว้างใหญ่ เดินทางไปกับฉัน จะพาไปดูโลกที่สวยงาม จะพาไปทานอาหารด้วยกัน ออกตะลุยป่าเขาทั้งวัน หากว่าคุณนั้นอยากจะไป ไปกับมดสาวลุยกินแซ่บ รับรองว่าคุณต้องติดใจ จะพาไปดูภูเขาและฟ้าที่กว้างใหญ่ หากว่าคุณไม่รู้จะไปไหน มากับฉัน มดสาวลุยกินแซ่บ
สวัสดียามเช้านะคะทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
ตอนเช้าแล้วค่ะ แล้วก็สายๆแล้วเนาะ ตอนนี้ก็9
ใช่ค่ะ
โมงแล้วค่ะ
แต่บรรยากาศมันหนาวอยู่เนาะ
พอดีว่า ใช่ฝนตกตลอดทั้งคืนเลยค่ะ แล้วก็นอนกับหนู
<laughs> นอนกับหนู หนูเยอะมากเลย
<laughs> หนูไม่ใช่หนูนี่นะคะ หนูบ้านนะ <laughs> เป็นยามตลอดทั้งคืนนะคะ ใช่ค่ะ
โอ้ตรงนี้เป็นจุดชมวิวเหรอคะพี่มด
ใช่
โอ้สวยมากเลยค่ะเนาะ
แดดจะออกก็ไม่ออกนะคะ
ใช่ค่ะขนาดคนป่าแล้ว
ใช่ แล้วก็ลมก็แรง วันนี้คือจะพาทุกคนมาดูวิวข้างบนนะคะ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกหนักมาก ก็เลยไม่ได้พามาดูนะคะ
ตอนเช้าต้องสวยกว่า
ใช่ บรรยากาศก็ดีดีใช่
พี่ว่าหนาวไหมคะ
เย็นเย็น <laughs> หนาวอยู่
หนาวเย็นๆใช่ไหม
ลมแรงมากเลยนะคะ
ดูจากสังเกตจากผมพี่มดได้กับผมหนู
อีกสักแป๊บคือจะพันกันหมดแล้วนะคะถ้าผมยาวนะ
น้องอ่ะพันแน่
ดูสวยไหม อันนี้คือเข้าไปกางเต็นท์นะ
อ๋อเป็นทางกางเต็นท์
เข้าไปกางเต็นท์กันอยู่นะ
เข้าไปข้างในนี้
แต่ว่าช่วงที่ดอกออกนี่คือ กางเต็นท์เนี่ยคือเต็มหมดเลยนะ เต็มหมดเลยค่ะ ดูวิวถนน สวยมาก ไกลสุดหูลูกตาเลยนะคะเห็นไหมคะ ก็บรรยากาศก็ดีมากนะคะ ใช่ถ้าหันไปทางนี้นะคะก็จะเห็นเป็นใบดอกบัวตองค่ะตอนนี้นะ
ดอกยังไม่ออก
ใช่ค่ะ โอ้ย อากาศดีมากอะ
แต่ว่าเย็นใช่
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ
สดชื่น ค่ะ
ค่ะ
ได้พี่มดถ่ายบรรยากาศเนาะให้พี่ชัย
ใช่ค่ะแล้วก็ระหว่างทางนะคะเดี๋ยวถ้ากลับไปทางหนองเขียวนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าเส้นทางนี้มีอะไรบ้างนะคะก็ไปติดตามที่ช่องน้องพีชได้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้น้องพีชถ่ายให้ดู <laughs> ตอนนี้คือ
ค่ะ
เย็นมากอะ
เย็นมากแต่อากาศมันดีเนาะพี่มดเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ่ายรูปนี่สวยมากเลยนะคะเนี่ยพี่มดอะ
สวยมากเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปเล่นกันนะคะเดี๋ยวจะ
ค่ะ
ลงให้ทุกคนดูค่ะว่า รูปมันจะออกมายังไงนะคะ
สวยแน่นอน <laughs> ค่ะ
ใช่ แล้วก็ วันนี้น้องต้องขอร่ำลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ จ้ะ ทำเหมือนเย็นสบาย